สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามีภารกิจไปเก็บผักกันค่ะ เรามีกระจาดมาแล้ว <laughs> โอเค
ช่วย
พี่ยูจะช่วยแบบนี้ไหมคะ
ครับ
ช่วยมามี
ครับเออตาช่วยไหม
น่ารักจริงๆเลย
ช่วยมามีครับ
โอ้ได้ครับปาเราไปเก็บกันดีกว่า คือดอกสโหนเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเอามาต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือว่าเราจะเอามาแบบว่าเจียวไข่ก็ได้ใช่แล้วค่ะ มาเราจะพาทุกคน
ก็ได้
เดินทางไปเลย ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากการเดินทางไกลของเรานะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ ต้องเดินระวังนิดนึง แทน นี่ค่ะ นี่คือต้นดอกสโหนของเรา นี่เหลืองสวยมาก เป็นดอกที่น่ารักมากๆ นี่คือกินได้หมดเลยนะ
มันไม่ฟังเลย
นี่ดูพี่เลี้ยงของเรากระเตงลูกเรามานะคะ ถือเป็นการทัศนศึกษาไปในตัว เด็ดเลย
สวยมันมีหัวเลย
นี่ค่ะ โอ้ช่วยกัน โอ้
โอ้ย
ใจเย็นค่ะ
อ๋อดินพ่อเหรอลูกอ๋อเขาดึงออกมาลูก
อ๋ออันนี้เหรอ
พี่วายุช่วยมามีค่ะ
โอเค
เด็ดดีๆนะคะเนาะ
นี่ไงตาตาอยู่ตรงนี้ลูก ตาครับ
เย้ นี่แม่เด็ดบ้างนะคะนี่ค่ะ
โอ้เก่งจังเลยครับ ดูมันไปไหนเลย
นี
อยู่โอ้ย
่
ยูไม่ไปไหนเลย
แต่พี่เดินไปตรงนั้นเองเพราะมีน้ำด้วยเนี่ย
นี่ค่ะ เต็มเลย งามมากๆเลยนะคะ ยุยุตาตาอยากเด็ดไหมลูก ยุยุ นี่ลูก ดอกนี้ครับ
หนูระวังค่ะ
พี่ยุเด็ด
ฮะ
เรามากิ้งก่า
นี่ได้เยอะเลยค่ะ
แต่ตัว
เต็มเลย
เหมือนกันนะ ทำอะไรอยู่
เราไม่ทำอะไรเลย
เราเจอแมวด้วย น้ำอะไรลูก น้ำฝนไงคะ
จะไปไหน
ว้ายเอาเท้าเหยียบลงไปทำไม ไม่ใช่แล้วลูก
ไปเหยียบทำไมคะ
ค่ะ
มียอดกระถินด้วย อย่างนี้เหรอคะอันนี้ไหมที่เขากินกัน
อย่างนี้ค่ะอันนี้ ใช่ครับแกะส้มตำอร่อย
อย่างนี้เรียกว่ายอดไหม
ย่อครับ
โอเค ยอดใบอ่อนๆดูสิลูก
นี่อันนี้เป็นอย่างนี้ด้วยกินได้เลย
ตูดหนูเปื้อนหมดเลยอะดำปิดปีเลยตา
หนูไปล้นตรงไหนลูก
อ้อย
ตรงนี้นะ
ก็แม่บอกแล้วว่าอย่าเล่นอย่าเล่น ไปค่ะกลับบ้านเลย
หนูเดินเองได้ไหม
ผลผลิตของเราในวันนี้นะคะ โอ้โห เต็มเลย นี่ดอกสโหนนะคะ ยอดกระถิน ลูกกระถิน ผักบุ้งนะคะ ของเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าวาตะก้นเปื้อนไปแล้ว นางซนมากนะคะ ตกลงไปในแอ่งดินไปที่เรียบร้อย เก็บผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคิดว่าวันนี้เราจะเอาไปผัดกับไข่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวันนี้ไก่ที่บ้านเราเนี่ย ออกไข่หรือเปล่า นี่ตื่นเต้นเลย เพราะว่าช่วงนี้บางทีมันก็ไม่ค่อยออกนะคะ ทุกคนด้วยความที่แบบสงสัยน้องจะกลัวเสียงฟ้าผ่าอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูสิ สวัสดีค่ะน้องไก่ ขอสัมภาษณ์ค่ะ วันนี้คุณออกไข่หรือยังคะ แล้วนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเขาไม่ออกนะคะ โอ้โห หนึ่งฟองถ้วนค่ะ <laughs> หนูกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมากค่ะลูก ล้างให้สะอาดก่อน ต่อไปนะคะ รูดเอาดอกออกจาก ก้านค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องทำอะไร
ตั้งใจดูจังเลยนะคะ
พ่อดูใกล้ๆได้ไหม
ดูใกล้ๆ ได้ค่ะ ได้ค่ะโหดูใกล้ๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวบัวบิงนะคะ จะทำเป็น ดอกสโหน่ผัดไข่นะคะทุกคน ใส่ ไข่ลงไปเลย
พี่น้องบอกว่าอะไร
ใส่ดอกสโหน่ลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันเลย จากนั้น น้ำมันเห็ดหอมจ้ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกสโหน่ผัดไข่ค่ะ โห ดูน่ากินมาก ว้าว นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมกันเลยเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน คือแบบมันไม่มีความขมเลย เพราะว่า ผักอันนี้เราแบบเด็ดสดๆนะคะ คือแบบสดมาก ออร์แกนิกมากๆเลย ดีมากเลยอ่ะ คือมันเข้ากับความผัดไข่อันนี้มากๆเลยจริงๆ ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือแบบเด็ดดวง <laughs> ถ้าใครที่บ้านมีแบบที่เวิ้งว้างที่แบบเหมือนมีวัชพืชพวกนี้ขึ้นนะคะ หรือแบบผักแบบนี้ขึ้นอะไปเก็บมากินกันเถอะทุกคน คือแบบมันดีมากเลยนะ อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ บัวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีเมนูเด็ดอะไรบอกบัวได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ